ลาบเป็ดซูดานอุ้ย
ป๊อดคือแซ่บเหรอวะ
บ่หลายเด้
เป็นยังไง ข้าวพอภาพเป็นยังไง
กินเหล้าบ่เมาเพิ่นว่า
แก่ข้าวบ่
เดี๋ยวข้ามมาแล้ว อีขานเนาะ
เฮ็ดเนี่ยมันง่ายๆซะเนาะ
แจก็จะอยู่ไสบ่แจก็หาบ่พอดอก
ปังมัน เอาขนมปังเลี้ยง
แฮมเบอร์เกอร์ครับ
แฮมเบอร์เกอร์ ใส่กรอก
เด็ดกินแฮมเบอร์เกอร์นะฟังแล้ว
ไก่มึงนอนอยู่ให้เป่ามันบ่
ตัวกับจ่าจัวพี่ขนบัวยังหลาย
โอ้จะให้เลือกโตถึงเนาะ
คือกันเป๊ะกับเป็ดบ้านเฮาคือกันเลย
เผ็ดสุดา
มีดาก มีขามีปีกมีหัว
มีปีก มีหัว เรื่องดีด้วยเนาะ
โอ้เหลืองอะเนาะเขาเอาไอ้ขนมปังได้เลี้ยงแล้วคนแห้งดี
แม่แม่ก็อะไร
อืม
เป็ดเอียนสินี่ไอ้ไหนคนบัวทั้งนี้สีมันเดี๋ยวมันเปลี่ยนคน
สิน เลี้ยนชอบซอยไหมครับต้มก่อนยังเอามาหั่นบ่พี่มันเป็นสูตรว่าจะเอาใบหัวซิงไข่นี่
บัวมันมีแนวห่วย
นี่ต้มต้มแล้วยังเอามาหั่น
อยู่นี่เด้อ
สูตรเด็ด บ่ต้องลาบแล้วสิจำแจวเลย
อะไรกินเราจะหมด
เอาแต่ยอด เอาแต่ยอด นี่ ถ้าบ่ลาบเป็ดก็สิบ่ได้ขัวกับขัวเนาะปลาเฮ็ดได้พี่อันนี้เบิดผักใส่ประทาน
พอพอพอ มันบ่เผ็ด อืมอืม
แซ่บกว่านี้ก็บ่แม่นลาบเป็ดแล้วเนาะ
เดี๋ยวผมมีขาไปหน่อยดิขาไกลบ่ได้
หัวทาดี
นี่นี่แนวมันแซ่บที่สุด
ดีทาบัว
แนวที่แซ่บสุดคือลิ้นมันนี่อ่ะ
ผมอำนำ
เออกินลิ้นมันอ่ะแซ่บที่สุดแล้ว ในหัวเป็ดคือลิ้นมัน ไอ้สิบอกเลย หากินให้มันได้ ลองดูพี่ลิ้นมัน
พี่เลียไปแล้ว
อันนี้มันเลียไปแล้ว อันนี้อันนี้ยังไม่ได้เลียนี่เหลือมันเนาะเหลือเหลือเหลือ
เอาล่ะ ครับบอ
จางกันนะ เอาอีกไหมครับ
อีกสิบปีเราก็ไม่ได้ไปกินที่ซูดานนะครับ ได้กินแค่ปีนี้ปีเดียว อีกสิบปีก็ไม่มีใครนั่งเครื่องมานะครับ โอ้
ทุกอย่าง
กินเดียวไม่หมดเนี่ย
อย่ายอม
อุ้ยโอ้ยน้ำเนื้อเนื้อเลยเนี่ย
อันนี้อะไรอ่ะ
โอ้ต้มเป็ดนะครับ นี่ต้มเป็ด ต้มเป็ดลาบเป็ดจาต้นแซ่บบ่แซ่บนี่เบิ้งที่น้ำเลยครับนี่ โอ้ลองมึงก็ได้ลองก็ได้หลับต้มเป็ดก่อน
ลองทุกเมนูเลย
โอ้ยเคยกินเขาอยู่ทุ่งหน้าแบบเดียวกันเลย
ลาบ อันนี้ยังนี่ลาบ
อันนี้ลาบเป็ดจ้าต้นนี่กัน ลองมึงก่อนเด้อแซ่บบ่แซ่บเดี๋ยว กำหมอกขนาด เจ้า
ปิดไปมาดิ
จัดออก